รวงข้าวสวัยหัวใจ
บ้านนา กับ ฤดูการเก็บเกี่ยวปีหกแปด
สว่างกลางฝน จะรวยจะจน
สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็ยังมีข้าวพอกิน
อ่ะ
อย่าทิ้งอย่าท้อ
บ่ายสองโมงครึ่งแล้ว
พ่อเคยพูดให้
ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
ได้ยิน พลังแผ่นดิน เปลี่ยนเป็นต้นข้าวเต็มรวง ต้นกล้าความฝัน
ลูกชาวนา
ข้าวพันธุ์ที่ปลูกจากฟ้า
ตั้งแต่กี้ก็เฮ็ดให้เฮ็ดนา ใส่แรงงานคน
ให้ลูกชาวนา
ตอนนี้ก็เปลี่ยน
ทุกคน
มาใส่
ได้ปลูกแทนห
เครื่องจักรกล่
วง ปักดำด้วยใจ
แทนแรงงานคน
ดูแล
แต่ว่าก็ยัง
จนข้าวเต็มรวง
ต้องใส่แรงงานคนในการเก็บรายละเอียด
ให้พ่อหายห่วง พวกเราทุกคนชาวนา
ในเรื่องของการ เฮ็ดนา ลูกชาวนา คนขายแรงงาน ถึงเวลาก็กลับบ้านมาเกี่ยวข้าว กับโครงการกลับบ้านเดือนละหน บางเดือนก็สองหน สองเทียกลับมาบ้าน เที่ยวปั่นทางเป็นห้องแล้ว อ่ะ ได้รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวหน้าเรื่อง มองนี่พี่กายนี่ใส่แรงงานคน โอ้ก้มเกี่ยวจนปวดเอว ที่นี่ รถเกี่ยวข้าว ใส่ เห็นว่า เฮ็ดให้บ่ปวดเอว อ่ะ บันทึก ช่วงเวลาเกี่ยวข้าวกับฤดูกาลเก็บเกี่ยวปีหกแปด ลมพัดโชย ลมพัดโชยลมพัดโชย อ่ะ โอ้ซีอีโอใหญ่มาแล้วบัดนี้ วิศวกะ เออ ส่วนวิศวกรบ่มีครับ เออ มีแต่วิศวกะ อ่ะ ใกล้ความจริงละ อ้าวรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว อ่ะ ในเวลาเทียบเอาลงแล้วบัดนี้ เต็มฮอปเปอร์แล้ว วัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> แกจะน้อยแกจะน้อยเออ แกก็หายโอ้ยนี่แรงใจคนขายแรงงานน่ะ <laughs> หวานใจพ่อใหญ่อ่ะ <laughs> อ่ะ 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 รวดเร็วรวดเร็ว ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว